ครับผมเดี๋ยวนี้จะ test ไอ้ค่า vacuum ตัวดูดของอุปกรณ์ช่วยเติมสารเคมีครับประเภทคลอรีนผงนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่คือต่อไว้กับ ท่อทางด้านดูดของ อุปกรณ์ช่วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดน้ำเลยนะครับ ครับผมค่าก็จะวิ่งอยู่ที่ -0.4 ถึง -0.5 บาร์นะครับ ประมาณนี้ครับผม น้ำผมขอบคุณมากครับผม